ช่อง Tam Jai To Day บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม เผ่าโบราณสัตว์ดาว เทพฟ้าร้องอธิบายต่อ เมื่อเห็นมนุษย์ลิงโจมตีมนุษย์สมัยนั้นคนรัสเซียไม่ได้คิดอะไรมากพวกเขานึกว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องตลก อย่างไรก็ตามหลังจากที่พวกเขาได้ต่อสู้กับมนุษย์ลิงพวกนั้นแล้วพวกเขาถึงพบว่ามนุษย์ลิงพวกนั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวมากๆคนธรรมดาทั่วไปเมื่อเผชิญหน้ากับพวกเขาไม่สามารถต่อสู้ได้เลย สุดท้ายแล้วกองทัพต้องใช้ปืนกลรถถังระเบิดต่างๆที่เป็นอาวุธทำลายล้างสูง อย่างไรก็ตามมนุษย์ลิงพวกนั้นไม่ได้รู้สึกกลัวเลยพวกมันต่อยออกมาหนึ่งหมัดรถถังก็เสียหายเลย กระสุนปืนธรรมดายิงโดนร่างกายของพวกมันแต่กลับทำอะไรพวกมันไม่ได้มีเพียงกระสุนเจาะเกราะเท่านั้นที่สามารถทำให้พวกมันได้รับบาดเจ็บ การต่อสู้กันครั้งแรกรัสเซียสูญเสียไปหนึ่งกองพล มนุษย์ลิงสามารถยึดหลายเมืองที่อยู่บริเวณโดยรอบและพวกมันก็โจมตีเรื่อยๆไปทางเมืองหลวงของรัสเซีย พวกมันต้องการฆ่าล้างชาวรัสเซีย ผู้บริหารระดับสูงของรัสเซียกังวลมากๆหลังจากนั้นก็มีเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินรบเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์และอาวุธล้ำสมัยต่างๆถูกใช้งานทันที และยังมีองค์กรต่างๆรวมตัวสู้ด้วยเหมือนกัน ในนั้นมียอดฝีมือแดนเทพด้วย ถึงสามารถหยุดการโจมตีของมนุษย์ลิงไว้ได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาหยุดการโจมตีของมนุษย์ลิงได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นเพราะมนุษย์ลิงพวกนั้นก็มีหัวหน้าที่แข็งแกร่งคนหนึ่งปรากฏตัว นั่นก็คือคิงคองซีซา เขาสามารถรับมือกับขีปนาวุธได้ลูกกระสุนทั่วไปยิงโดนร่างกายของมัน แต่มันกลับไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย ยอดฝีมือแดนเทพขององค์กรต่างๆก็โดนมันฆ่าไปหลายคนเหมือนกัน ครั้งนี้ชาวรัสเซียกังวลและหวาดกลัวมากๆผู้นำระดับสูงตัดสินใจต้องใช้ทุกวิถีทางเพื่อฆ่าล้างมนุษย์ลิงพวกนี้ให้ได้ ดังนั้นผู้นำระดับสูงของรัสเซียใช้กลอุบายล่อให้มนุษย์ลิงพวกนั้นไปที่เมืองแห่งหนึ่งที่อพยพประชากรออกไปหมดแล้ว พวกเขาใช้ระเบิดนิวเคลียร์สามสิบกว่าลูกระเบิดเมืองนั้นราบจนเป็นหน้ากลอง หลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวคราวของมนุษย์ลิงอีกเลย หลังจากทุกคนได้ยินก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงพลังทำลายล้างอันมหาศาลของระเบิดนิวเคลียร์ รัสเซียปกปิดข่าวต่างๆของวิกฤตในครั้งนั้นเอาไว้และอ้างว่าพวกเขาแค่ทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปเท่านั้นมีเพียงผู้นำระดับสูงจำนวนน้อยมากๆที่รู้ความจริง เรื่องนี้ถูกคู่แข่งเก่าของพวกเขาอย่างสหรัฐอเมริการรับรู้ พวกเขายังเอาเรื่องนี้ไปสร้างเป็นหนังทันทีหนังเรื่องนั้นก็ดัดแปลงมาจากเรื่องจริงของรัสเซีย หลินหยุนพูดใช่แล้วพวกมันน่าจะเป็นเผ่าโบราณสัตว์ดาว พาวดำพูดด้วยความสงสัยแต่พวกมันโดนระเบิดนิวเคลียร์ฆ่าตายหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เผ่าโบราณสัตว์ดาวสืบทอดกันมานับไม่ถ้วนแต่ละชนเผ่าก็มีวิชาเอาตัวรอด ถึงแม้ระเบิดนิวเคลียร์จะทรงพลังมากๆแต่มันก็ไม่สามารถฆ่าพวกมันให้ตายทั้งหมดได้หลินหยุนพูด เทพฟ้าร้องถามทันทีคุณหมายความว่าสัตว์ประหลาดที่โจมตีพวกเราเมื่อสักครู่คือเผ่าโบราณสัตว์ดาวใช่ไหม จู่ๆก็มีเสียงคำรามดังขึ้นจากด้านนอกหุบเขา ทำให้ทุกคนกังวลขึ้นมาทันทีและพวกเขาก็มองปากทางเข้าหุบเขาด้วยความหวาดกลัว หลินหยุนก็มองไปที่ปากทางเข้าหุบเขาเหมือนกัน มีมนุษย์ลิงสีดำหลายสิบตัวหน้าท้องของพวกมันสีขาววิ่งเข้ามาอย่างเป็นระเบียบ สัตว์ประหลาดที่จู่โจมพวกเราเมื่อสักครู่ก็คือพวกมันมียอดฝีมือคนหนึ่งของการโลกชี้ไปที่มนุษย์ลิงและตะโกนด้วยความหวาดกลัว ดวงตาของหลินหยุนเป็นประกายเป็นเผ่าโบราณสัตว์ดาวจริงๆด้วย มนุษย์ลิงพวกนี้ไม่ได้โจมตีทันทีแต่พวกมันยืนอยู่ไม่ไกล และมองไปที่น้ำพุทิพย์ ชูเหอพูดด้วยความตกตะลึงดูเหมือนสัตว์ประหลาดพวกนี้ต้องการน้ำศักดิ์สิทธิ์ คานอตินเลี่ยมเปล่งเสียงไม่พอใจออกมาไม่ใช่แค่ดูเหมือน แต่พวกมันต้องการน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆอันที่จริงเผ่าโบราณสัตว์ดาวพวกนี้ไม่ได้มาเพราะเทือกเขาทิพย์แต่พวกมันมาเพราะผลไม้รวมทิพย์ต่างหาก สัตว์ประหลาดที่นักสำรวจพวกนั้นเจอก็น่าจะเป็นพวกมัน อย่างไรก็ตามหลินหยุนไม่ยอมยกผลไม้รวมทิพย์ให้พวกมันอยู่แล้ว ถ้าอยู่อวกาศหรือโลกนักบำเพ็ญเซียนแล้วเผชิญหน้ากับพวกมันด้วยพลังที่หลินหยุนมีอยู่ในตอนนี้คงทำได้แค่หลบหนีเท่านั้น แต่ตรงนี้เป็นโลกมนุษย์เป็นโลกที่มีเทคโนโลยีและมีพลังทิพย์น้อยมากๆในเมื่อเผ่าโบราณสัตว์ดาวเลือกที่จะหลบซ่อนตัวอยู่ในโลกพวกเขาก็ต้องสูญเสียพลังที่แข็งแกร่งของตัวเองไป เมื่อมองมนุษย์ลิงพวกนี้ทำให้หลินหยุนพบว่าสายเลือดของพวกมันไม่ได้บริสุทธิ์อีกแล้ว เผ่าโบราณสัตว์ดาวก็เหมือนกับเผ่าโลหิตพลังที่แข็งแกร่งของพวกมันขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของสายเลือด ถ้าเป็นเผ่าโบราณสัตว์ดาวพวกนี้ เขายังพอรับมือได้ หลินหยุนมองไปที่มนุษย์ลิงพวกนั้นและพูดอย่างเย็นชาสิ่งของที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดเป็นของฉันรีบไสหัวไปซะถ้าไม่ไปก็ตายสถานเดียว เป็นคำพูดธรรมดาแต่เป็นคำพูดเย็นชามากๆมนุษย์ลิงหลายสิบตัวไม่พูดอะไรเลยพวกมันจ้องมองมาที่หลินหยุนพร้อมกัน หลินหยุนเปล่งเสียงไม่พอใจออกมาฉันรู้ว่าพวกคุณเข้าใจคำพูดของฉันพวกคุณไม่ต้องทำตัวเสแสร้งต่อหน้าฉัน เจียก มีมนุษย์ลิงตัวหนึ่งเงยหน้าที่มีแต่ขนสีดำขึ้นมาและคำรามใส่ท้องฟ้าทันที หลังจากนั้นมนุษย์ลิงที่อยู่ด้านหลังของเขาก็คำรามใส่ท้องฟ้าเหมือนกัน เสียงคำรามของพวกมันทำให้หุบเขาสั่นไหว ภูเขาหิมะที่อยู่ไม่ไกลออกไปโดนเสียงคำรามจนหิมะถล่มทันที ฟิว มนุษย์ลิงที่คำรามตัวแรกหายตัวไปทันที หลินหยุนหรี่ตาลงมาจู่ๆก็ต่อยหมัดใส่อากาศที่อยู่เหนือศีรษะ ตูม มนุษย์ลิงที่หายตัวไปเมื่อสักครู่จู่ๆปรากฏตัวเหนือศีรษะของหลินหยุนและกระทืบเท้าใส่ศีรษะของหลินหยุนทันที หมัดของหลินหยุนก็ต่อยโดนเท้าที่เต็มไปด้วยขนของมัน ทำให้มนุษย์ลิงตัวนั้นปลิวออกไปเพราะแรงปะทะทันที มนุษย์ลิงตัวนั้นตกลงที่พื้นอย่างทุลักทุเลอย่างไรก็ตามมันรีบลุกขึ้นมาทันที และมองหลินหยุนด้วยความระแวดระวัง หมัดนี้ของฉันสามารถฆ่าปรมาจารย์บูได้แต่มนุษย์ลิงตัวนี้แค่โดนกระแทกจนปลิวออกไปเท่านั้นเผ่าโบราณสัตว์ดาวแข็งแกร่งสมคำร่ำลือจริงๆเจี๊ยกมนุษย์ลิงตัวนั้นคำรามข่มขู่หลินหยุนจากนั้นก็มีมนุษย์ลิงหลายสิบตัวขยับร่างกายทันที แย่แล้ว พวกมันจะโจมตีแล้วคานอตินเลี่ยมตะโกนออกมาทันที เขาก็รีบบินขึ้นท้องฟ้าและเตรียมตัวทันที ยอดฝีมือของการโลกรีบหลบหนีทันทีดูเหมือนพวกเขาจะกลัวมนุษย์ลิงพวกนี้มากๆชูเหอด่าออกมาทันทีพวกคุณยังกล้าพูดว่าตัวเองเป็นยอดฝีมือของการโลกอีกหรือพวกคุณกลัวสัตว์เดรัจฉานพวกนี้มากๆฉันอายแทนพวกคุณจริงๆอย่างไรก็ตามยอดฝีมือของการโลกพวกนั้นคิดจะหนีอย่างเดียวแต่ดูเหมือนมนุษย์ลิงไม่อยากจะปล่อยพวกเขาหนีไป มนุษย์ลิงหลายสิบตัวจู่โจมยอดฝีมือของการโลกดูเหมือนพวกมันต้องการฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้ตายทั้งหมด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือพลังและความแข็งแกร่งของมนุษย์ลิงพวกนี้ทุกตัวมีความแข็งแกร่งเทียบเทียบเท่ายอฝีมือขั้นปรมาจารย์มีบางตัวแข็งแกร่งเทียบเท่าปรมาจารย์ชั้นสูงสุด ผิวหนังของพวกมันแข็งแกร่งมากๆชูเหอเห็นกับตาตัวเอง ยโสที่เป็นหัวหน้าขององค์กรศักดิ์สิทธิ์ใช้ดาบใหญ่ฟันโดนไหล่ของมนุษย์ลิงตัวหนึ่งแต่มันกลับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สีหน้าของยโสเคร่งขรึมมากๆดวงตามีแต่ความหวาดกลัวดาบของฉันถ้าเทพฟ้าร้องไม่ทันระวังและโดนฟันเทพฟ้าร้องก็คงต้องตายอย่างแน่นอน แต่สัตว์ประหลาดพวกนี้แค่มีรอยแผลเล็กๆเท่านั้น ท่านเทพแห่งสว่างที่เคารพที่เคารพฉันฝันอยู่ใช่ไหม เรื่องที่เหมือนกันเกิดขึ้นทั่วหุบเขายอดฝีมือทั้งหมดของการโลกทำลายพลังป้องกันตัวของมนุษย์ลิงไม่ได้การปะทะกันครั้งแรกก็มีคนได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ตั้งอูกับชูเหอก็หนีไม่พ้นเหมือนกันมีมนุษย์ลิงสองตัวโจมตีพวกเขาอยู่ แม้แต่คานอตินเลียมที่อยู่กลางอากาศก็มีมนุษย์ลิงตัวหนึ่งกางปีกและพุ่งไปที่เขา ส่วนหลินหยุนนั้นโดนมนุษย์ลิงห้าตัวล้อมไว้เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามนุษย์ลิงพวกนี้ให้ความสำคัญกับหลินหยุนมากๆเทพฟ้าร้องยังดีหน่อยเพราะเขาโดนมนุษย์ลิงสองตัวโจมตีเท่านั้น ตอนนี้ทุกคนก็ได้รับบาดเจ็บเมื่อต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์ลิงที่แข็งแกร่งพวกนี้ทำให้พวกเขารับมือไม่ทัน แม้แต่หลินหยุนในตอนนี้ ก็เหลือพลังแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากหลินหยุนแล้วแม้แต่เทพฟ้าร้องหรือคนอื่นๆก็โดนมนุษย์ลิงโจมตีจนไม่มีทางสู้ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขายังมีชีวิตอยู่ หลินหยุนยืนอยู่ข้างหน้าผลไม้รวมทิพย์และมองมนุษย์ลิงห้าตัวที่กำลังจ้องมองตัวเองอยู่ ในเมื่อพวกคุณเลือกที่จะหลบซ่อนตัวอยู่บนโลกใบนี้พวกคุณไม่ควรเปิดเผยตัวตนเพราะผลไม้รวมทิพย์เลย ขณะพูดดาบเฮาเทียนก็บินมาอยู่ที่มือของหลินหยุน หลินหยุนถือดาบด้วยมือเดียวและโจมตีทันที ดาบฟันออกไปลมกระโชกแรงทันทีพุ่งไปข้างหน้าราวกับฟ้าผ่า ดาบเปล่งแสงสีแดงออกมาแสงยาวเก้าฟุตและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่ไม่อาจต้านทานได้พุ่งใส่มนุษย์ลิงห้าตัวทันที เจี๊ยกเจี๊ยก มีมนุษย์ลิงสองตัวคำรามออกมาแต่พวกมันไม่ยอมหลบและเตรียมที่จะจับดาบของหลินหยุนด้วยมือเปล่า ฉึก มีเสียงฉึกดังขึ้นแขนของมนุษย์ลิงสองตัวนั้นโดนดาบเฮาเทียนตัดขาดทันที หลินหยุนยิ้มอย่างเย็นชาพวกคุณคิดว่าดาบของฉันอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ มนุษย์ลิงที่สามารถรับการโจมตีของยอดฝีมือขั้นปรมาจารย์ได้อย่างสบายๆเมื่อต้องเผชิญหน้ากับดาบเฮาเทียนของหลินหยุน พวกมันดูอ่อนแอมากๆเหมือนกับกระดาษ เมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มนุษย์ลิงที่เหลืออีกสามตัวโกรธทันทีพวกมันเงยหน้าคำรามและพุ่งมาหาหลินหยุนทันที ฉึก ดาบเฮาเทียนฟันออกไปอีกครั้งศีรษะของมนุษย์ลิงสามตัวนั้นถูกตัดขาดออกจากกันศีรษะพุ่งขึ้นบนฟ้าและมีเลือดไหลเต็มพื้น เจียก มีมนุษย์ลิงจำนวนมากพุ่งมาหาหลินยุนยุนทันทีและมีมนุษย์ลิงจำนวนไม่น้อยไม่ยอมโจมตียอดฝีมือของการโลกอีก ถึงแม้พวกคุณจะเข้ามาพร้อมกัน ฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้ว หลินหยุนโยนดาบเฮาเทียนไปบนฟ้าและใช้มือเปลี่ยนกระบวนท่าดาบทันที แสงสีแดงบนดาบเฮาเทียนเปล่งประกายมากขึ้นและดาบก็ส่งเสียงกึกก้องไปทั่ว ฟิว ดาบเฮาเทียนโจมตีออกไปหนึ่งครั้งก็มีศีรษะของมนุษย์ลิงสามตัวพุ่งขึ้นบนฟ้า หลินหยุนฆ่ามนุษย์ลิงอย่างเมามันเขาไขว้มือข้างหนึ่งไว้ด้านหลังและมีดาบเฮาเทียนปกป้องร่างกายเขาอยู่เขาพุ่งเข้าไปในกลุ่มของมนุษย์ลิงทันที มนุษย์ลิงพวกนั้นบ้าคลั่งและพุ่งเข้ามาหาหลินหยุนอย่างไม่หยุดหย่อนอย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาเข้าใกล้หลินหยุนในระยะสองเมตรก็จะโดนดาบเฮาเทียนสังหารทันที มนุษย์ลิงทั้งหมดต่างพุ่งความสนใจมาที่หลินหยุนเพียงคนเดียว มนุษย์ลิงไม่ไปโจมตีคนอื่นๆอีกเลย ยอดฝีมือของการโลกที่ไม่มีคู่ต่อสู้มองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาตกใจมากๆตั้งอู่พูดด้วยสีหน้าตกตะลึงสิบเก้าสังหารหนึ่งคนผ่านไปพันลี้ก็ไม่มีใครหยุดเขาได้สมัยก่อนที่หลี่ไปเคยอธิบายเทพดาบก็คงจะเป็นแบบนี้ ชูเหอเปล่งเสียงเย็นชาออกมาหลี่ไปพูดถึงเทพดาบคงเทียบปรมาจารย์หลินที่เป็นเทพสังหารไม่ได้ ตอนนี้ปรมาจารย์หลินหนึ่งเก้าสังหารหนึ่งตัว เมื่อสักครู่ตอนที่ฉันต่อสู้กับมนุษย์ลิงพลังและความแข็งแกร่งของพวกมันเทียบเท่ายอดฝีมือขั้นปรมาจารย์เลย ตอนนี้ปรมาจารย์หลินสังหารยอดฝีมือขั้นปรมาจารย์ได้ง่ายๆเหมือนขยี้มดตัวเล็กๆเลย ยอดฝีมือของการโลกตกตะลึงจนอึ้งไปเลย ท่านเทพแห่งสว่างที่เคารพที่เคารพมนุษย์ลิงพวกนั้นแข็งแกร่งกว่ายอดฝีมือที่ปลดปล่อยสายเลือดเบเฮโมธอีก แต่มนุษย์ลิงพวกนี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเขามนุษย์ลิงพวกนี้เหมือนเด็กทารกที่ไม่ทางต่อสู้เลย หลินชางสองคนนี้แข็งแกร่งมากๆจนน่ากลัว พ้าวดำถอนหายใจและพูดหลังจากวันนี้เป็นต้นไปสามสุดยอดฝีมือของการโลกก็เป็นแค่ตัวตลกเท่านั้น ชื่อของหลินชางฉองจะกลายเป็นตำนานคนต่อไป เมื่อพูดจบ พาวดำก็มองไปที่เทพฟ้าร้องทันที เทพฟ้าร้องมองดูหลินหยุนที่เหมือนกับเทพสังหารลงมายังโลกมนุษย์ทำให้เขาพูดอะไรไม่ออก ตำนานของเขาในการโลกเมื่อเทียบกับเทพสังหารของไอ้หนุ่มชาวจีนคนนี้ตำนานของเขาดูอ่อนแอมากๆมีเพียงยอดฝีมือที่แข็งแกร่งขนาดนี้ถึงจะคู่ควรกับตำนานจริงๆมีเงาสีดำบินผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนและกระโดดลงอีกยอดเขาหนึ่งอย่างเงียบๆคนคนนี้คือเถ้าแก่ของโรงแรมขนาดเล็กที่อยู่ด้านนอกเขาคือจอร์จที่เป็นยักษ์ย้ายแปดนิ้ว จอร์จมองเห็นหลินหยุนสังหารมนุษย์ลิงอยู่ในหุบเขาสายตาของเขาเป็นประกายและมองไปรอบๆบริเวณ ซีซาถ้าคุณยังไม่ยอมออกมาคนของคุณก็จะโดนหลินชางฉองสังหารจนหมดอย่างแน่นอน จอร์จเผยรอยยิ้มเย็นชาออกมา ด้านล่างทุกคนสังเกตเห็นการปรากฏตัวของจอร์จทันที ชูเหอขมวดคิ้วและพูดเขาคือเถ้าแก่ของโรงแรมขนาดเล็กที่อยู่ด้านนอก เขามาที่นี่ทำไม คานอตินเลียมตะโกนพูดทันทีจอร์จคุณพูดเองไม่ใช่เหรอคุณไม่กล้ามาที่นี่ ทำไมคุณไม่กลัวสามสุดยอดฝีมือของการโลกเหรอ จอร์จหัวเราะออกมาฉันกลัวฉันกลัวอยู่แล้ว แต่ฉันเคยบอกพวกคุณก่อนหน้านี้แล้วฉันมาที่นี่แต่ฉันไม่ได้ต้องการน้ำศักดิ์สิทธิ์ ฉันมาที่นี่เพราะเรื่องอื่น ดวงตาของพาวดำฉายแววสีแดงออกมา เขามองไปที่จอร์จและถามเรื่องอะไรกันแน่ที่ทำให้คนขายข้อมูลอย่างคุณต้องมาด้วยตัวเอง หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดพวกนี้ จอร์จที่เป็นยักษ์ย้ายแปดนิ้วและเป็นคนขายข้อมูลที่โด่งดังมากๆบนโลกเรื่องที่ทำให้เขาต้องมาด้วยตัวเองน่าจะเป็นความลับที่สำคัญมากๆโดยทั่วไปแล้วมันน่าจะเป็นคดีลึกลับที่ไขคดีไม่ได้มาหลายสิบปีบางทีอาจจะเป็นความลับที่ประเทศต่างๆซ่อนเอาไว้ ตัวอย่างเช่นรัสเซียปกปิดเรื่องราววิกฤตที่เกิดจากมนุษย์ลิง สถานที่นี้อยู่ขั้วโลกเหนือไม่ค่อยมีคนอาศัยนอกจากมนุษย์ลิงพวกนี้แล้วคงไม่เรื่องอื่นที่ทำให้ยักษ์ย้ายแปดนิ้วต้องมาด้วยตัวเอง จอร์จไม่ได้ปกปิดและพูดตรงๆใช่แล้วฉันมาที่นี่เพราะมนุษย์ลิงพวกนี้ แต่ฉันมาที่นี่เพราะคิงคองซีซาที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาต่างหาก เมื่อทุกคนได้ยินคำนี้ก็ตกตะลึงทันที แม้แต่หลินหยุนก็ก้าวเท้าช้าลงเช่นกัน คำพูดของคุณหมายความว่ายังไงพาวดำมองจอร์จดวงตาสีแดงของเขาฉายแววประกายทันที เทพฟ้าร้องก็มองไปที่จอร์จ คนอื่นๆก็มองไปที่จอร์จเหมือนกัน จอร์จหัวเราะเสียงดังออกมาและพูดพวกคุณฟังไม่เข้าใจเหรองั้นฉันจะพูดอีกหนึ่งรอบ ฉันมาที่นี่เพื่อมาตามหาคิงคองซีซ่า พาวดำพูดด้วยความสงสัยความหมายของคุณเขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม มันเป็นไปได้ยังไง ไม่มีใครสามารถหนีรอดจากการระเบิดของนิวเคลียร์หลายสิบลูกพร้อมกัน แม้แต่คิงคองซีซาก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเขายังไม่ใช่เซียนจริงๆ จอร์จหัวเราะออกมาไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ระเบิดนิวเคลียร์จะทรงพลังมากๆแต่เมื่อเจอยอดฝีมือที่แข็งแกร่งจริงๆพวกเขามีวิธีหนีรอดจากการโจมตีของระเบิดนิวเคลียร์อยู่แล้ว ในเมื่อมนุษย์ลิงพวกนี้ยังคงมีชีวิตอยู่มันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน คิงคองซีซาต้องมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาเขา คานอตินเลียมตะโกนพูดเป็นไปไม่ได้ จอร์จคุณต้องบ้าไปแล้วอย่างแน่นอน ถึงแม้คิงคองซีซ่าจะรอดชีวิตจากการโจมตีของระเบิดนิวเคลียร์ได้ แต่ตอนนี้มันก็ผ่านไปหลายปีแล้ว เขายังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง จอร์จยิ้มอย่างเย็นชาคำพูดนี้คนอื่นพูดได้ แต่มีคุณเพียงคนเดียวที่พูดไม่ได้ เพราะอายุขัยของเผ่าโลหิตอย่างพวกคุณเป็นเครื่องยืนยันที่ดีที่สุดแล้ว เมื่อจอร์จคุยกับคนอื่นๆทำให้หลินหยุนและมนุษย์ลิงพวกนั้นหยุดการโจมตีกันทันที เห็นได้อย่างชัดเจนมนุษย์ลิงพวกนี้ฟังภาษามนุษย์รู้เรื่อง หลินหยุนมองไปที่จอร์จและพูดเบาๆคุณพูดถูกแล้วอายุขัยของเผ่าโบราณสัตว์ดาวถึงแม้จะน้อยกว่าเผ่าโลหิตนิดหน่อย แต่เมื่อเทียบกับมนุษย์แล้วอายุขัยของพวกเขานั้นยาวมากๆถ้าคิงคองซีซาสามารถรอดชีวิตจากระเบิดนิวเคลียร์ได้ เขามีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก จอจะยกนิ้วโป้งให้กับหลินหยุนไม่แปลกใจเลยที่คุณเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของลำดับเทพหลินชางชองเป็นคนที่รอบรู้จริงๆชูเหอขมวดคิ้วคนขายข้อมูลอย่างเขารู้เรื่องพวกนี้ไม่น้อยเลย แม้แต่ฐานะที่แท้จริงของปรมาจารย์หลินเขาก็รู้ด้วย ตั้งอู่พูดเมื่อก่อนเคยได้ยินคนอื่นพูดว่าคนคนนี้เป็นคนที่รอบรู้มากๆเรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกเขารู้ทั้งหมด ตอนแรกฉันก็ไม่ค่อยเชื่อแต่ตอนนี้ฉันเชื่อแล้ว คานอตินเลียมรู้สึกไม่พอใจและพูดอย่างเย็นชาจอร์จคุณพูดมาทั้งนานแล้วถ้าคิงคองซีซ่ายังมีชีวิตอยู่จริงๆเขาน่าจะออกมาตั้งนานแล้ว ตอนนี้ชนเผ่าของเขาโดนหลินชางฉองสังหารไปตั้งเยอะแต่ก็ไม่เห็นเขาปรากฏตัวมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน เขาตายไปนานแล้ว มิฉะนั้นเขาคงไม่นั่งอยู่เฉยๆและดูชนเผ่าของตัวเองโดนสังหารเขาเป็นคนขี้ขลาดเหรอ เมื่อคานอตินเลียมพูดคำว่าคนขี้ขลาดจบจู่ๆก็มีเสียงแก่ๆดังขึ้นมาในท้องฟ้ายามค่ำคืนพูดถูกแล้วนั่งดูชนเผ่าตัวเองโดนสังหารการกระทำแบบนี้คือการกระทำของคนขี้ขลาด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ